เห็นแล้ว
อุ้ยเว้น
อะไร
เนี่ย
มันไปอยู่เลย
I would never cry to
Tai Song.
Let's be honest. I am a man.
ไอ้นี่ขาย เฮ้ยอย่าแต่งเยอะนะอย่าเปลืองเงินเยอะเหมือน XD นะเปลืองเงินแบบไม่มีเหตุผล
อันนี้พวกของฟรีหมดเลย
ไอเอ็กดีกับเมียน้อยอะนั่งอยู่ห้อง51เว้ยไอซื้อของอะไอเมียหลวงมันอะอยู่ห้อง100เว้ย พวกเราไม่ได้บูลลี่เอ็กดีพวกเราเรียกร้องความสนใจจากเอ็กดีอยู่ให้เอ็กดีมาเล่นกับเรา
แล้วไม่ต้องมาทำเป็นหัวร้อนนะมึงทำกูหัวร้อนมากกว่าอีก
ใครอยากได้ยามาหาฉัน
ดีเสียง
ใครอยากได้ยาก็มาหานายได้นะ
ฉันรับปรึกษาใจเอาไอ้แกก็มีเหรอ
ใจรับปรึกษาทางใจเหมือนกันแต่ว่าไม่รับคนหัวร้อน
นี่เพิ่ดูด้วยกันนะเพิ่ดูด้วยกันนะ ไปหนุ่ม
จุดประสงค์ของไฟแช็กคืออะไร
ไล่น่าจะเอาไว้ไล่ตัว
แมงมุมตกใจหมดโอ้ย รอด้วย
นะมียาไว้นะนี่เป็นมือ
กระพริบครับกระพริบกระพริบ
โอ้ยกระพริบกระพริบ
โอ้ my god อุ้ยชิว
ช้ามากอ่ะ
ใช่ ไปไปไปรีบไปรีบไปจะรีบออก ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
มีชีวิต
ยังมีชีวิตอยู่
สีเขียวพลังของพวกเราสองคน
เฮ้ยพัก เราต่อไปเราต้องห้องเท่าไหร่นะ
ไปแล้วเหรอแป๊บนึงปีบันไดอยู่
ไม่ห้องที่เท่าไหร่ก่อนต่อไป
น่าจะทางที่นายไปอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเรามียาเยอะเลยนะลุยเลยน่าตามมาเลย110ทางนี้ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ยเล่นที่ด้วย
โอ้ยนาย
นี่
เอานี่ไปนี่เราแบ่งกันอันนี้เอาไป
แล้วก็เปลืองยาเลย
เอาใช้ยาก็ผิดแล้วจะเอายามาทำไมล่ะ
ต่อไปเราต้อง111เสียงอะไรอ่ะเอ้ยอยู่บนหัว
งั้นเราต้องให้คนไม่ใช่หมอนำหน้าเว้ยหมอฮิวเองไม่เคยเห็นเทป2อะ medic 2คนนะไม่ฮิวกันเองไม่ก็ Uber ตัวเอง
โกแมลงเหรอ
แมลง
โยนเรียกนอนไม่น่าโยนมาสีเขียววะ
เฮ้ยโยนไม่ใช่นายโยน
มาไกลอะ แค่นายเกตอะหอยอะ
114เดินฝ่าไปเลยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เลเซอร์จีกันเป็นไง
มันไม่มีตาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เอาไปเนี่ยไฟแช็กเนี่ยใครอยากได้
ไม่มันบึ้มเลยไม่เอา <chuckles> ทิ้งเลย
ใครเอาว่าไฟแช็กเราเยอะเรา drop ให้นะ ไม่มันเขียนตอนเราตายเมื่อกี้บอกว่าแผ่นดินไหวก็อาจจะเป็นแบบ
117ไอ้เหี้ยนี่กระพริบน่ากลัวแล้วกู
อะไรกระพริบรอ
อันตรายอันตรายอันตรายมาก
มี
มาไม่มา
มี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมีห้องในแอบอยู่ขึ้นบนไดเลยไปแล้ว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  รอด
โอ้ยแม่งมองไม่เห็นแล้วกูโดนประตูงับ
เอ้า
จุ๊บมัว
คุณพ่ออยู่ไหน คุณพ่ออยู่ไหน
หาไม่เจอเหมือนกันเราไปแอบไงเราเลย
โอ้โอ้
โอ้ยหิวใจ
อ๋อคุณพ่ออยู่ข้างหลังใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
เราอยู่ไกลมากเลยแหละ
อย่า
เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มีฐานด้วย
ไม่แกของ
ผ่านแล้วอะไรเราไม่ได้มีไฟฉายซะหน่อย
เจ้ายาเปล่าเพื่อน โอ้
เอาดิเอาเปล่า
เอาไปคนละ
เอาไอ้เพื่อน
เอาไปแปะปาก แปะปากแล้วหุบปาก
เฮ้ยอะไรอะพอคัตเตอร์
โอ้
ถามไฟฉายกันเนี่ยแม่งกูไม่ได้มี
อู้หิวใจ ให้มาเยอะจังวะ
ร้อยเลเซอร์อะ
ใส่ได้ใส่ได้
เธอใส่ได้
เอามาฮะเจอ
ทานไม่ใช้อีกแล้ว
เฮ้ยเอามา
อ่านเยอะจังวะ
เปลี่ยนนะ
เปลือง
ไม่ห้องเท่าไหร่อ่ะ
ทำอะไรแล้ว
อู้หาน
เฮ้ยโกสติ๊ก
เมื่อไหร่จะมีไฟฉายให้กูใช้เนี่ยมีแต่ทาน โกติกูมี9วันแล้วจะเป็น
พวกกูไล่เปิดทุกตู้เลยจริงๆอะ
โอ้โหสติ๊ก
ไม่เคยหยิบของทันอีพวกนี้แม่งมือผี
<chuckles>
แม่งเปิดทีกูเข้าไปดูตู้ทีไอ้เหี้ยไม่มีของแหละ
แบบอีรัวๆ
เดินแบบโจโจ้ไปขุดเพชรกันเถอะ
ให้โยโกะถือไปอันนึงโยโกะมันอยู่นานอยู่
ลูกทีวุ่นวายเลยแน่ๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดให้ก่อนมาหนึ่ง อยู่นี่กันไหม
โอเค
โอ้ยกูแสบตาหมดเลยชุดไอ้นายแม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบนจออะสีขาวโอ้โห
<chuckles> ขาว
แอบได้ครับหมดนั้น
ไฟมันแตกอะหรือไม่ใช่วะ
แต่ได้ เผื่อไว้ก่อนไปด้วย
ก้ม
เข้ามาข้างในเลย
เฮ้ย
บอกชัวร์ หน้ากูทิปคิวเอือเอือ
โอเคผ่านไปแล้ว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 
เออกูว่ามันเหวี่ยงขึ้นมาบนนี้
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เรารู้สึกได้ แปลกๆเลยมัน
เฮ้ยปัตเตอร์เต็มเลยของเต็มแล้ว
โคตรเยอะ
แล้วไหน
มีไถ่ฮิวด้วยไหม
เลย
จะมีเมื่อไหร่มันจะมี อันนี้ให้เราเนี่ย
กันไกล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  yes
เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้
มือโคตรไวเลย
ไม่ถือเออแม่งสองรอบแล้วไอ้อะ
มือโคตรไวเลยมือเว้นนะ
เอองั้นมึงถือไปนะงั้นมึงถือไปนะ
28 ได้แล้ว 28 ห้ามตายนะเว้ย
เอาไปเอามือก็ได้ไปถ้าคิดกูจะตาย เฮ้ยเพิร์กลับมานี่ก่อนนี่
ไม่เอามึงถือไป
เอามาเปิด
ไม่มีท่อแอบด้วย
ฮะ
ให้ได้
ท่อเนี่ย
ทำไม
<chuckles> มุดไป <laughs>
ทำไม ก็มันแอบท่อได้ไงทำไม
เอามาเปิดให้ได้นะ
มึงรู้เหรอ
<laughs> มันเป็นยังไงอะขอดูหน่อยดิมึงเข้าไปแอบไปด้วยดิ
เอาเปล่า
มันก็เข้าไปโง่ๆอ่ะเข้าไปนั่งอ่ะ
ขดตัว
เอ้ยแล้วแม่งก็มีตัวประหลาดอยู่ข้างในด้วย เข้ากลับเข้าไปซ่อนไม่ได้
ก็พอไม่เคยซ่อนในนั้นแล้วไง
เอากรรไกรเปล่า
ให้ไง เออเก็บไว้กัน
คิดเอง
เฮ้ย
เฮ้ยอีกแล้วบนหัวเราแน่เลยนั่งไงบนหัวจริงด้วย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
อุ้ยเว้น
อะไร
เนี่ย
ไม่ประโยชน์เลย
Yo, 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 it's hump day.
โอ้แล้วนายมึงเดินไปไม่บอกถ้ากูตาย ได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยเอามันออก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 โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็หัวร้อน
กระจอก
เนี่ยแล้วแบบมันจะกระจอกจนกว่าจะถึงแบบตอนที่เราเจอ
เสียงอะไรก็
เสียงหน้าแน่เลย
แบงแบบเสียงแม่งผมให้กูเซียววิอ่ะ แล้วกูก็ตายเลย
อุ้ย
เฮ้ยกระพริบว่ะ
กระพริบหรือไฟแตก
มันกระพริบแล้วก็ไฟแตกด้วย
ไอ้วิ่งแล้วปะ
ถ้าไฟแตกมันตัววิ่ง
อันนี้ใกล้วิ่งแล้วแบบมัน137แล้วอะ
ก็แย่เลย
อ๋อ
ไม่นะเพิร์ดนี่
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ปัด
โอ้โห มึงปัดแม่งกระเด็นไปไกลมาก
หลอดเต็มปะ
อันไหน เต็ม
ไกลเป็นอ่ะ ตัดนี่แหละดิ แบ่งใครนี่ไว้
มีไฟฉายขอนะ
มีอะไรข้างในอ่ะว่างเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
Yes, King.
กดดันจังเลย เตรียมแล้วเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนเฟส
ลงมาเลย
ไม่ฉันกระโดดถึง no คาสินอ่า
เนี่ยเว้นรอดแล้ว
เลี้ยวก่อนพลาดได้ไง
เว้นเดี๋ยวถึงข้างหน้าเดี๋ยวเว้นต้องเลี้ยวขวาเลยนะ
ขวาเลยเหรอ
ใช่ไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวตอนมันจะมามันจะมีลูกศรให้เลี้ยวขวาไป
มันบังคับขวาบังคับขวา
ไม่มึงควรไม่รู้อะแต่มึงควรเลี้ยวขวาไปก่อนอะ
แต่ที่ขวาทางดีกว่า
ตามลูกศรด้านหน้ามันจะมีบอกอยู่
อ้าวรอดได้ ไหนจบยังอุ้ยให้วิ่งใช่ไหม
ทำไมเมื่อกี้
ไม่เป็นรักดอล่วงวะ
วิ่ง
ดำๆข้างหู
เอ๊ะ
เย้เป็นรอดแล้ว
ดูว่า
ไม่รอด
กูโดนไม้แทกมารอบหนึ่งแทกนะ
799
โอ้แม่งมีหลายคนแล้วแม่งเยอะ
โอ้ ถ้าไอ้นายมาแม่งไม่ใช่แม่งมีถึง Z เลยป่าวะ A B C D E
ตามคนป่ะแบบมี15คนอ่ะแล้วมาเล่นอ่ะ น่าจะครบแล้วมั้งอ่ะ
เหยียบไม่ได้เลยนะเคยเหยียบกันไหม
ไม่เคย
เสาอากาศเนี่ย
ก็โยโกะก็ อะไรวะ ใส่ไป6 6 6 4ป่ะใส่ไป ระหว่างนี้ยุโกะลองเดินสำรวจฝั่งโน้นแล้วมีเครื่อง
โดนแบบโจโจ้ไอ้นายแกน่าจะมาอยู่กับฉัน
ผมสำรวจข้างบนเลยนะ
มันแย่มันโดนทางรถไฟเหลี่ยมบริษัทเลี้ยวเลี้ยวแท้
ไม่เป็นไรฉันจะ สืบทอดเจตนารวมกันเป็นหมอที่ดีสุด
อายุโกะนี่ก็อ้วนจังเลย
บวมน้ำ
กูกลัวตัวนั้นมันขุดทะลุมาจะเอ๋
แมปมันเหมือนเดินตลอดมันเนี่ย เพราะมีความรู้สึกแมปมันเหมือนเดินตลอด
โอ้ย
มันมาแล้วเว้ยเหนียว
มันจะเข้าไม้นี้ปะวะ
ตรงมาใช่ใช่ตรงมา
แม่งขำแบบทันมาจีโร่ที่หายเลย
แต่เก่ง
เฮ้ยมันมา
โอ้ยเร็วมากเว้ยมันเร็วมันเร็วมาก เกือบ
บอกแล้ว
มาจากไหนวะไม่เห็น
มันปีน
อยู่ๆมันคิดจะพุ่งเข้ามามันก็พุ่งเข้ามาเลยอ่ะ
เมื่อกี้
ก็บอกอยู่ว่าให้หัน
เหลี่ยมนะเราอ่ะเหลี่ยมนะเราอ่ะ
ไปทางนู้นแต่มันอยู่ทาง
เฮ้ยมาอีกตัว
เราเจอ E อ่ะ
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย C เนี่ย
โดนกัดก่อนแม่งมาระหว่างที่กูกดโค้ด เฮ้ยแล้วกูจะโดนดึงมาเนี่ย
ดึงแล้ว
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เราเล่นมาถึงวะ
กูพาเว้นผ่านว่ะ
นี่
เป็นลงท่อเลย
ก็ลงท่อไปแล้ว
เฮ้ยมันตามมาไม่ได้กูรู้ต่อยละ
เฮ้
ขายของขายของครับขายของ
เอ็กดีตาแดงครับเอ็กดีตาแดงให้ดู เอ็กดีตอบกลับมาหน่อย นี่เอ็กดีตอบกลับมาตาแดงเลยตีดี โอ้ไม่วะโมชินเดลือนั่นหนี
ดูห้องนี้ก่อนก็ได้
ไอ้ตรงเนี้ยมึงดูหลอดไฟไว้เฟิร์สมันมีแค่อันเดียวเว้ยถ้ามึงไม่สังเกตว่ามันกระพริบเมื่อไหร่นะคือจุดจบของพวกกู มึงก็ไล่ตีไปหมดเลย มันไล่ทำลายไฟ ไอเนี่ยเพิร์สตัวดีเว้ยที่มันทำให้เราไม่รู้เว้ยว่าไอ้ นั่นมันจะมา ไป
156
Medic
Oktoberfest
ไม่ใช่ต้อง159เว้น
ก็ลงเลย
มันคือข้างหน้าเราเว้ยแต่เรามารู้กัน พี่ทำปะ
กูก็อั้นอยู่ไม่ต้องกลัว
ไม่คือเราปวดไปสักพักแล้วไง
เพื่อคนดูกูยอมอั้น วันต่อมาไปโรงพยาบาลก็เพราะปัสสาวะอักเสบเพราะว่าเล่นเกมไม่ยอมไป
เดี๋ยวแม่งเกย์
เดี๋ยวมันเกย์
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบกูแค่ทำอย่างนี้ใน Roblox ก็ได้เด็กก็คิดว่ากูเป็นเกย์แค่กูแค่กด W S W S ไม่มีอะไรเลย
พวกเองก็เคยทำไม่ต้องพูดหรอก
อีกอย่างที่ทำให้ไฟค่านี้ไม่ค่อยดีคืออะไรวะ
อะไร
มันหันขึ้นไม่ได้มันติดอยู่กับเอวเราเลย มองขึ้นแล้วมันไม่หันขึ้นตามเลย
ห้องอะไร161ไม่ใช่ละ164ไม่ใช่ละ
ไม่มี163เป็น
162 162 ต้อง162
163 โอเค ของมันไม่ได้ใช้อ่ะเดี๋ยวเจอนั้นอีกอ่ะมันเล่นง่ายขึ้นอ่ะ
กระพริบ
เรารอตู้ละแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
มันกระพริบ มันกระพริบ
มา
เสียงมาแล้วนะ
เฮ้ยโจโจ้ ส่งพลังกูยังไม่ตาย โลกวิญญาณ เรากำลังมาถึงจุดที่
ขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อย
ทำสถิติใหม่ของเกมอยู่ครับจะไม่มีความสุขจะมีแต่ความตึงเครียดนะครับ มีแต่เลเซอร์ไม่เจอไฟฉายมาตลอดเกมเลยไฟระเบิด โอ้โห
ไอ้พวกแมลง
มันก็มืดแบบมืดแล้วมันคือเปิดมามันมืดเลยแล้วมันมืดอีก
โอ้
แล้วแบบมืดแล้วมืดอีกอะ เนี่ยมาไม่รู้เนี่ยมาอย่างนี้จะไม่รู้เนี่ย
เนี่ยเป็นมา
เสียงมานะ
แผ่นดินไหวเว้ย
เฮ้ย
ไม่คิดว่านานมืดเลย
ยิ้มกวนตีนยิ้มกระชากใจ ยิ้มจนน่าอิจฉาว่าไม้ฟันเลี้ยงสวย ถึงว่าเคยคนเอาไปทำมีออกโฆษณายาสีฟัน
มีฟันคุด
เจ้าของเปล่า
เฮ้ยอะไร
โอ้ย แม่
เล่นจนอ้วกเล่นเกมเลย
สำลักสำลักสำลัก
รอบนี้แม่ง2 ชั่วโมงไก่กูร้องไห้ทำไมรอบนี้มันนานเกินวะ
โอ้ย กูจะ อ้วกแล้ว
เหมือนดันลงไปได้เลยจะมีอะไรวะ
ก็ตัดรถลงมาเลย
เอ้ามันทะลุไปฝั่งนี้เฉย
ไม่ได้อย่าเพิ่งนะ
ตรงนี้มันเป็นจุดที่สับไม่ได้ตรงเนี้ยมันคนละรางด้วยซ้ำอ่ะมันไปไหนไม่รู้อันเนี้ย
มันไม่ดันลงมาดิดันลงมาดิ
ไม่มันคนละรางอันเนี้ยอ๋อมันต้องวนมันต้องวนแม่งวนโอ้โหมึงจะวนอะไรนักหนาเนี่ยแป๊บนึง
กูชีจังเลย
แป๊บนึงเพื่อนกูพยายามวนรถให้มึงอยู่
เว้นมียา10ใช่ไหม
มีเต็มอยู่กูจะปล่อยลงไปแล้วนะเอ้ย
นนท์มานี่หน่อยมาเดินให้กูหน่อยกูปวดฉี่
เอาใครมาเล่นก่อนเฮ้ย
ให้มันเดินให้มันเดินหันหน้าซ้ายขวาหันหน้าซ้ายขวามันเรื่อยๆเลยเว้ย
ไม่ใช่หนักกว่าเดิม
อย่าจับไม่ได้เหรอปวดฉี่ไปหนึ่งเดี๋ยวมา
สวัสดีครับ
ทำไมครับเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงกลับไปทำไม
ตายนะตายนะน่ะ
มันเดินใครไม่รู้เดินไอ้เพื่อนออกไปแล้วเดินกลับไปด้วยกูว่าตายวะ
มีเสียง
ใครเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนพาไปตายแล้ว
เอายามา เอายามา
181 ใช่ไหม
เกือบ เมื่อกี้เกือบโดนลากไปตายแล้วนะ
อีกอันหนึ่ง
อูดอโอ้ทุกคนรู้จักเหรอ
แม่งไม่ทำเหมือนไม่เคยเห็นนะ
อูดอ อูดอ
เว้นไม่รู้ประตูอ่ะ
181ไงอันนี้ 182อันนี้ 183
ต้องไป183 มาทางนั้น ต้อง183ต่อใช่ปะ
ใช่ไปเลยจะรอ
อะไรวะเนี่ย
เฮีย
แกอีกแล้ว
มึงทิ้งตัวมาอย่างนี้กูก็เจ๊งดิ
ครับ
แม่หันหน้าเจอแม่งมาหันหลังเจอสกี
ไปทางให้มันไปเว้ยแล้วเราจะเจอประตูเว้ยเพื่อต้องใส่แบต เราต้องเปิดทุกตู้ในนี้เพื่อใส่แบตแบตน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเอ้ยยังไงเพื่อแบตหนึ่ง
ฮะ หมายความว่าอะไร
แล้วก็วิ่งใส่
เอ้า
ไอ้แม่งกูโดนแดกไปแล้วไม่ทำไร
มันตาบอดไม่ใช่เหรอกูไม่ได้ลุกเลย
ทำไมมันวิ่งมาหาเว้นเลยวะ
เมื่อกี้วิ่งเปิดอะไรปะ
เออ กูทำ
เออตู้ดังไปเปล่า
ไม่ได้เปิดเลยมันวิ่งไปหากูแค่ชี้แบตเอง
เป็นชุบไหมเว้นสนใจป่ะ
วันนี้บัวขาวจะมาตรวจบ้าน
เพื่อของกูหายหมดเลย
ไม่อยู่ตรงศพเลยอยู่ตรงศพ
ของเว้นตกเว้นของเว้นตกเว้น
อยู่ตรงศพเต็มเลย
ต้องกลับไปเก็บไว้ถ้าไม่อยากได้อะ
ไม่กูงงทำไมกูตายมันวิ่งมาหากูวะ
ไม่ไปฉายหน้ามันเหรอ
ไม่เป็นฉายไปตรงข้ามอีกอย่างมันตาบอดไม่ใช่เหรอ
เลยงงเลย
ไอ้เฟสนี้ตามมันจะบอดเนี่ย
เอามันงั้นมันก็วิ่งมาหาเพื่อนแล้วล่ะ
ไม่ มันตาบอดเว้ยมึงหยุดมึงหยุด
เออใช่เออ ลืมเฟส
บิดเบียงความจริง
กูเก็บแล้วมันจะเสียงดังอีกไหมแน่กูจะได้ไม่เก็บ
เก็บไม่ดังไว้เก็บไม่ดังเข้ามาตรงข้างใน
ลอง อะไรนะ ปวดเลย
กูขอเลี้ยงของใหม่ก่อน กูขอเลี้ยงของก่อน
กูเลี้ยงด้วยกูเลี้ยงด้วยมันนึง
ยาก่อนเลยครับยาไอ้นี่แล้วก็ อันนี้อันไหนใช้บ่อยก็ไว้กันนะเรียบร้อยครับ ห้องแบตอยู่นี่
ไม่มี glow stick ไหมเว้น
มี
glow stick มันเอาไว้โยนล่อได้เว้ยแบบมันจะวิ่งไปหาแต่มันจะวิ่งมั่วแถวๆนั้นนะระวังด้วย
กูอึ้งเลยเว้ยกูไม่ได้ลุกไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
โอ้โหมีตู้ทางนั้นเลยเว้น
ไม่มันไปไม่ได้แล้ว
คือ เสียวมาก
กูไม่มองกูกลัวขนาดไหนกูไม่มองมันเลยกูหันหน้าเข้ากำแพงเลย
รังเกียจแล้วรังเกียจแม่งเลย
ไม่มีแบตเพิร์ดไปจะฝั่งนู้นหมดเลย
เออ นู่น
ใช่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 โอ้โห
ไปสองแล้ว
ให้กูไปช่วยไหม
เราปานะ
ปาไปไหน
ปาทางโน้นเลย
มันวิ่งไป
เราต้องเก็บตรงนี้ไหม โอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้ย ฟังมันฟังมันฟัง
ข้างคุบข้าง
ไหนวะมันสว่างตรงนี้แต่มันอยู่ไหนอะ
ให้กูโยนรอดอีกรอบไหม
แป๊บนึงไม่
เฮ้ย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 
ว้าย
สว่างตรงนั้นแต่มันอยู่ไหนไม่รู้อะ
กูหาไม่เจอ
ไม่แล้วมันสว่างตรงเราแต่มันไม่รู้อยู่ไหนเว้ยมันอยู่ในตู้ที่เราเปิดแล้วแหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเว้ย
เออมองผมอยู่ล็อกเกอร์สามอ่ะมันอยู่ชั้นนั้น
หาดี เพิ่มมันวิ่งไม่หยุดเลยตอนนี้ โอ๊ยปวดหัวโอ๊ยปวดหัว
ไม่ปลอดภัยเลย เรา
ปวดหัว
เฮ้ยอย่าดิ
ไอ้นี่แม่งก็ไล่ปุชปุชกูตลอดเวลาเลย กูวิ่งล่อมันน่าจะไวนะ
เจ้าวะ อ๋อนี่ไง
หาดีๆ
ครบแล้ว ครบแล้วครบแล้วครบแล้วเราต้องกลับไปเรากลับไปไม่ได้ตอนเนี้ย
อ่ะ มึงหาทางกลับมาก่อน
มีแขกรับเชิญมา
XD รอมันมากลับไปเองไม่ต้องทำอะไรหรอก
ว่ามันดักเราเป็น
ไอ้เนี่ยเหมือนดักพอมึงเจอครบมันดักเลยเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไร กลับไปดิแพทเทิร์นมึงเดินกลับไม่ใช่เหรอ
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
180เรารอตู้นะไม่รู้มาป่ะเรารอตู้นะ เหลือโกสลิกันเดียวเองเหรอ เป็นเปลือง
มีเยอะ
เท่าไหร่
มี6
เราเหลือหนึ่ง
เนี่ยมี
ไปต่อนะ
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยกลับไป
ไฟแตกวิ่งเปล่าวะ
เรากลับ
ไม่รู้ว่ากูรอ รู้ว่าอะไรทำเราแพ้ได้
อะไร
แอมบูท
กลัวมันด้วย
มันต้องเปลี่ยนตู้ไงตู้ห้องอะไรวะ
ก็นี่ไงเฮ้ยพอมึงมี2ตู้เราก็ต้องสลับตู้กันไป
รอ
แย่ตรงกูมีตู้เดียวว่ะ
เรามีตรงนี้เป็น
ถ้ามันเป็นตัวปกติก็ไม่เป็นไร
CBD BD ดอบดอบเย่เย่ CBD BD ดอบ
ว้ายปีเตอร์ปาร์เกอร์
เสียงหลงเลยนี่
กูเผยโยนยาเลยอะ
โยนยา
โอ้ยมันสั่นนะกูกลับดีกว่า
เพื่อความปลอดภัย
มา
มาด้วย
เราได้ตู้เราได้ตู้เราได้ตู้
อุ้ยเกือบหมด
อุ้ยมันดีดเราออกมาเร็วมากเลย
เกือบเหมือนกันเกือบเลย
เดี๋ยวไม่มาวับมาพาเราวับมา
กริดช่วยไหมเหรอ
มึงอยู่ไหนนะ
ไม่เราโดนบ่อย
รอกูด้วย
เราทะลุมาห้องต่อไปแล้วเป็น
รอกูด้วย ไปทางไหนไปทางไหน
ฮิวหน่อยขอฮิว
เราจะออกเราจะขาดใจตายในห้องนี้
เอ้า หาละ
เอ้ย
ไอ้ฟังเว้น
หาห้องก่อนเราต้องหาห้องก่อนเว้ย
จะตาย
เชี่ย เฮ้ยไอ้เพิร์ดมันยังมีเลือดกลับ
ไม่เราโดนตีนั้นกัดต่อไงเราโดนอีกตัวกัดต่อ เป็นเราตายแล้วเหลือมึงคนเดียว
โอ้ my god
กูไม่มี Robux ไอ้เหี้ยไม่อะไรเว้ยกูไม่มี Robux
มึงเติมอย่างนี้เลย
ไม่ทันหรอก
เฮ้ยทำไมมันไม่มีทำไมพวกกูโชคร้ายใช่ไหม
อำนาจแห่งเงิน
มายังไงเหมือนเดิม
มีแค่ reflex ที่ช่วยมึงได้ตอนเนี้ยเว้ย
น่าจะตามแผงไปเหมือนเดิมปะ
ห้าห้องเองอ่ะ
ต้องมีสักคนบอกคนหนึ่งสักคนหนึ่งรอดอะ รับแสงรับแสง
กูตายก็จะเกิดเดียว
โดดนี่โดด
มันจะห้องมันมืดอยู่นะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยสั่นไปไหนนี่
ต้องสั่นครับ เกี่ยวร่วงมาก ประตูมันไกลจัง
เฮ้ยขวาขวา
ขวาโอเคเกือบแล้ว
ถึงแล้ว
ไปคือมากเมื่อกี้
ฮ่า เฮ้ยไม่จบไอ้เหี้ย
วี
มันจะให้กูวิ่งไปถึงห้องท้ายเลยปะวะ
ตอนที่ห้องเท่าไหร่ละ กระโดด
กูมันมีให้เลือกห้องอ่ะ
เว้นอยู่ไกลอ่ะเว้นต้องบอกนะเว้น
196ล่าสุดก็คือ196แล้วเว้ย ไม่จำไหม
แล้วสุดเลยดิ
สุดตรงไปตรงไปขวาขวา เฮ้ยเดี๋ยวตรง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 ขวาขวาตรงขวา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 
โอเคเกือบแล้ว
แสงมันมองยากมากแสงมันมองยากเลย
มันอยู่ใกล้มากอ่ะ
อยู่ใกล้เราแล้วเหรอ
ใช่แต่อุ้ยใกล้อยู่แบบประมาณ
เอาเก้าแล้วเพิร์ด
เราจะตายแล้วเว้ย
ตรงมาตรงมา99ก็ตรงไป
เฮ้ย
เกือบ
99ได้ 200
กูเกือบตายเว้นเมื่อกี้กูผิดสองรอบ
แสงแบบมันเห็นมันเอี้ยวไปทางขวาเว้ยแต่ไม่ใช่เว้ย
แล้วไงต่อ
ล่าสุด199เนี่ย200หา200ดิ200นี่ไง
ใช่เหรอต้อง200เหรอ
200 200มา199แล้วเพิร์ด
200แล้ว
โอ้
201
ย ปลดแอกอีวอลได้สำเร็จ โอ้โห
มอเตอร์เป็นเก็บ
อะไรอะไร
แล้ว
อะไร
ไม่รู้เขาทุก
ตัวใหญ่ป่ะตัวใหญ่มาป่ะ
เพิร์ดดูด้านล่างอะ
อะไรอ่ะ
อะไร ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้
บอส
บอสเหรอ
อัดกูเหรอ
บอลเลือดบอลขึ้นโอ้โห
มันมีวาวอ่ะเพิร์ดมันมีวาวเห็นป่ะไกลๆนู่นอ่ะ
เห็นแล้ว
ต้องไปป่ะ
มึงจะทำอะไรกูเฮ้ย ไม่รู้
อะไรขึ้นมาเพิ่มไม่มีอะไรไล่ตามกูวะ
ในน้ำมีอะไรแดงๆไม่รู้เอ้ย
มันหนวดมันใช้หนวดมันใช้หนวดไอ้น้ำมีหนวด
ต้องหมุนอีกอันหนึ่งแม่น
ปลากู้เหรอ
มันต้องหมุนอีกอันหนึ่งฝั่งนู้นแม่นมันอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นอ่ะ ไหน ไอ้หน้าต่าง
ตรงนู้นนะ
ตัวเดียวกันอะ
ไอ้หน้าต่างในชั้นหนึ่งอ่ะ
ตัวเดียวกัน
อะไรเฮ้ย
มือดักนะ
อะไรเว้น
มันจะตบกูแดงๆมันเลี้ยวมากู
เฮ้ย
เว้นมันมีดำๆไปหาเม่น
ทำไม
ไอ้แดงๆอ่ะไอ้แดงๆอ่ะไอ้แดงๆมึงห้ามไปโดนมันเว้ย
มันกำลังไล่ <laughs> มันกำลังไปหาเว้ยเดียวตัว <laughs> มันกำลังไปหาเว้ยเดียวตัวเลย
อย่าไปยุ่งกับกู
หมุน
นี่ไง
เรียบร้อย
ดูดกลับแม่งเลยกูดูดกลับไปเลย
ยังมีต่ออีก
นี่
ติดต่ออะไรวะ
อ๋อมันลงมันเริ่ม ตื้นขึ้นเรื่อยๆแล้ววะเราต้องแค่โดดต่อไปเพิ่มนู่นนู่นนู่นสองอันเพิร์ดมึงจะไปฝั่งไหน
ไหนตรงไหนบ้าง
นู่น ข้างหน้ากับซ้ายเห็นปะน่ะ
โดนกลับ
เห็นแล้ว
เล่นยังไงอ่ะวันหนึ่งแดงห้ามโดนหรอ
คือมึงอย่าไปอยู่ตรงสีแดงๆเว้ย
ห้ามโดนมันตบอย่างเดียวปะ
คือเลี่ยงสีแดงไว้เว้ยมึงไปทางไหนน่ะ
ซ้าย อ๋อมันมีอีกเว้นมันมี
ว้าย
หนึ่งสองสาม
เกือบ
สี่
ประมาณ5 อันเว้น
ห้าเหรอ
อืม
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้ไม่น่าโดดเลยอะ เฮ้ยมันดักอย่างเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอบนี้มีตัวแบบเวอร์ชันตัวใหญ่ด้วยนะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เกือบโดน
อีกอันหนึ่งไหนอะ
เราเจอเรากำลังไป
ตรงฝั่งตรงข้ามเว้นอะฝั่งขวาแบบเวอร์ชันตัวใหญ่ด้วยมองเห็น
อย่าตายนะเว้นเพราะถ้าเว้นตายเราต้องโดดไกลเลย
มันต้องวนอะ
ด้านหน้ามีมืออะไรงอกมามันจะทุบไหมนะ
จริงโดดหลบมันก็ได้
โอ้ยมันตามกูมันตามกูจะ
มันทุบแล้ว
เฮ้ย แกคิดเหรอว่าอีว่าวจะไม่สามารถชนะได้
เรียบร้อยโดนดูดกลับไปซะ
บอกมีต่ออ่ะ
ว่าอีกรอบหนึ่ง น่าจะอีกรอบ
ใช่ปะนี่ไงมีต่อมีต่อ
ยังมีอีกเที่ยวมีอีก
ไม่ชอบที่ตื้นเลย โอ้ my god เยอะจุย
โอ้ โหรอบนี้มีหนอน
ไหนตรงไหนวะอ๋อ
ลงมาอีกกัน
สามอันนั่นปะ
รอบนี้มีหนอน โอ้โหมันโดด
เกลียดหนอน
บันไดนี้ไปไหนอ่ะ
มันมีบันไดปีนไปอีกฝั่งได้อะ <laughs> เห็นบันไดลงอีกฝั่งได้อะลงได้ปะ
เฟิร์สมันจะมีแดงมือกับแดงใหญ่เว้ยไอ้แดงใหญ่มึงต้องหลบเลยเว้ย
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
แดงใหญ่คือจุดที่มันจะโดดไปจุ่มใส่นะ
เห็นแล้ว
ต้องโดดด้วย
แป๊บนึงนะอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะหนึ่ง
นู่นอ่ะสองอันตรงนั้นอ่ะ
สอนขวา
หนึ่งนะหนึ่งสองสามเด็กสามอันมั้ง
เว้นไปหมุนในซ้ายมาแล้วเว้น
สาม สามเฮ้ยอันล่างสุดมันมีหนึ่งสองกับสามมันมีสองอันอยู่ใกล้กันเว้ย
เหลือสามอันใช่ปะ
ใช่
เรายังลงไม่ได้อะเราต้องรอนี่ออกไปก่อน
ตัวอะไร
เฮ้ยมันจะโดดใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ
ลงไม่ได้เป็น
มันไม่
เฮ้ย มันไม่ให้กูโดดเลย
รอก่อนก็ได้รอก่อนไม่ไปอยู่ทางนู้นได้ปะให้มันรอไปได้ปะเราอยากจะลงบันได
มันล็อกใช่เพิร์ทต้องมีคนหนึ่งคอยล่อ เบี่ยงเบนมันเบี่ยงเบนมันหน่อยอ่ะมึงต้องโดดหรือใครสักคนเว้ย
ล็อกเว้น
แต่สักคนนะหมายความว่าไง
มันล็อกอะมึงดูดิมันจะโดดใส่กูแล้วเนี่ย เพิร์ด
อุ้ย
มันไปหามึงแล้ว
โอ้ย กูขึ้นไม่ได้
บันไดบันไดหาบันไดหาบันได
ไปดูไหม
อ๋อไม่รู้มันได้เหรอ
ไปแล้ว
กูโดดขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเว้นนะ
บันไดอะไรกูไม่รู้
เว้นต้อง
โดดไปคือล่วงคือแก้มือไม่ได้เลยเหรอ
โดดไม่ขึ้นเว้น ต้องผ่าน
มึงดูมันดิ
มันมีเวลาอยู่เว้นต้องไปเลย เห็นปะมันจะโผล่หัวมารอบนึงก่อน
บันไดอะไรวะบอกให้กูไปบันได
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.